بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านทุกๆวัน พี่น้องคงจะได้ยินคำนี้จนชินหูแล้วขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้มีศรัทธาจงประสบแด่พี่น้องแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์นะครับคนสองโลกทุกท่าน นี่แหละครับคือการให้สลามการอวยพรทุกวันเป็นเนียมัตพี่น้องเป็นความโปรดปรานนะครับที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับผมได้พบพี่น้องแล้วก็เป็นความโปรดปรานที่พี่น้องนะครับได้ตอบรับหรือให้สลามมานะครับแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาดังนั้นวันนี้นะครับลองสักวันหนึ่งสิพี่น้องนะให้สลามผมขอดุอาให้กับผมหรือให้กับรายการหรือขอดุอาให้กับพี่น้องของเรานะครับผ่านเพจ151ของเราเพราะนี่คือเนียมัตบารักัตนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอาภาพรมาแต่เช้าเลยนะครับคุณฮานนะครับคุณรอมระคุณสารัญญาคุณโอ้โหเต็มไปหมดวันนี้ก็เอาสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะได้เนียมัตในการให้สลามซึ่งกันและกันพี่น้องครับหัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อที่พี่น้องอาจจะฟังดูแปลกหน่อยริสกีของผู้ปฏิเสธ มันหมายความว่ายังไง พี่น้องเราอย่าคิดว่าเฉพาะเราในฐานะผู้ศรัทธานะครับที่ได้รับเนียมัตบารักัตที่ได้รับริสกีทุกคนที่เกิดมาต่างเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับไม่ว่าเขาจะปฏิเสธอัลลอฮ์ทรงมีความเมตตาแก่เขา นะครับแต่มันมีข้อจำกัดไม่เท่ากันเท่านั้นเอง พี่น้องครับมีหะดีษครับหะดีษยืนยันนะฮะเขาว่าคนที่เป็นผู้ปฏิเสธทำสิ่งดีเขาก็จะได้รับริสกีจากอัลลอฮ์ในโลกนี้นะครับเนื่องจากสิ่งที่ดีที่เขาได้ทำเขาทำความดีอะไรก็ตามที่เขาก็จะได้รับริสกี นะครับแล้วก็จบนะฮะได้จบบางทีมีคนปั้นเอารูปให้รูปปั้นให้อะไรให้คนสรรเสริญเขาอย่างเต็มที่เลยในดุนยานี้นี่คือคนปฏิเสธมาดูมุสลิมส่วนมุมินอัลลอฮ์ใช้คำว่ามาหะดีษนี้ใช้คำว่ามุมินนะครับส่วนมุมินอัลลอฮ์จะทรงสะสมบรรดาสิ่งดีๆที่เขาได้ทำไว้เพื่อที่จะไปตอบแทนให้กับเขาในโลกหน้าในอาคิเราะห์และจะทรงประทานริสกีแก่เขาในดุนยานี้เนื่องจากเขาเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ สำหรับมุมินนะครับสำหรับมุมินก็จะได้จากอะไรครับสิ่งนี้จะถูกสะสมเก็บเอาไว้ในอาคิเราะห์ในขณะที่ดุนยานี้ก็จะได้ อันนี้รายงานโดยอิหมัมมุสลิมซึ่งถือว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับมันบ่งชี้อะไรครับพี่น้องบ่งชี้ให้เห็นได้ว่า นะครับบ่งชี้ให้เห็นได้ว่าอัลลอฮ์ทรงเมตตาอัลลอฮ์ทรงยุติธรรมพระองค์สร้างบ่าวของพระองค์มาบ่าวนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระองค์บ่าวจะทรยศจะเป็นผู้ปฏิเสธนะครับหรือจะเป็นมุสลิมนะฮะหรือจะเป็นมุมินก็จะได้รับสิทธิ์ได้รับริสกีซึ่งเป็นเครื่องยังชีพซึ่งคำว่าริสกีตรงนี้ไม่ใช่แค่เงินไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับลาภยศเสื้อผ้าอากาศความดีงามมีลูกมีเต้าทุกอย่างเป็นริสกีหมดนะครับแม้แต่ชื่อเสียงก็ถือว่าเป็นริสกีนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนผู้ปฏิเสธเขาได้รับจะเห็นได้ว่านักการเมืองดังๆเขาทำคุณงามความดีเขามีชื่อเสียงพี่น้องนะครับเมื่อเขาเป็นผู้ปฏิเสธชื่อเสียงของเขาได้รับในดุนยานี้แล้วเขาได้รับความสำเร็จในดุนยาแต่เขาจะไม่ได้รับในอาคิเราะห์แต่สำหรับพวกเราดุนยานี้เราก็จะได้เพราะเราภักดีต่ออัลเลาะห์อาคิเราะห์ก็ได้อัลเลาะห์จะสะสมไว้ให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับ ก็บอกต่อๆกันไปเพราะในนี้ใช้คำว่ามุมินด้วยไม่ใช่แค่มุสลิมความแตกต่างระหว่างมุสลิมกับมุมินมุมินก็คือผู้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นะครับก็ขอฝากพี่น้องวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์